บัดนี้วันที่22เดือนพฤศจิกายนพุทธศักราช2567เวลาตี3 30นาทีเป็นวันเป็นวันแรกที่ข้าพเจ้านางสาวพิยาพิษพผลถวายเสียงสวดสายายพระสูตรพ,พระปริศและมนตต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชา เทวตาสธรรมังมณนิราชัสุนันตุสัขขโมขะทางสักเคการมีจารูเปกิริสิขาราตาเตเจจันตลิเควิมาเนทีเประเทจัขาเมจารุวะนะคะหานีเคหาวัตถุมหิเคเตภูมมา ยักขาขาคันทัพะนาคาติทัทันตาสันติเกยังมุนิวระวจัจนังสาทโวมีสุนันตุธรรมมาสวนะ พุทธังสารนังัจฉามิธรรมังสารนังัจฉามิสังฆังสารนังัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสารนังัจฉามิทุติยัมปิธรรมังสารนังัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสารนังัจฉามิตติยัมปิพุทธังสารนังัจฉามิ สารนังวรังเอเตนะสัจจวาฒเชนะโสติเมโหตุสัพพทานาถิเมสารนังอัญยังธัมโมเมสารนังวะรังเอเตนะสัจจวาฒเชนะโสติเมโหตุสัพพทานาถิเมสารนังอัญยังสังขะสังโฆเมสารนังวะรังเอเตนะสัจจวาฒเชนะโสติเมโหตุสัพพท